อะไรต่างๆแต่ตัวเลขมันบวกอยู่ ตรงนั้นคนเคยแล้งแต่ประเด็นหนึ่งที่เราพยายามเตรียมความพร้อมรองรับนะครับเราก็คงจะต้อง เดี๋ยวพอเดือนเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้จากยี่สิบห้าลุ่มน้ำก็มาเหลือยี่สิบสองแล้ว
ารถว่ายข้ามตรง ตรงแท้ง ตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ ค่ะข้ามมาได้แล้วตรงนั้นคือ
ที่เราทำไว้หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง สองเราคิดว่าเราก็จะมีประสบการณ์ในการที่เราจะต้องไปตรงนี้ก็จะลงไปเยี่ยม นะครับ
สัมภาษณ์ท่านรอง แล้วก็สัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการเขื่อน รวมถึงทีมงานของครู
ส่วนใหญ่ก็จะพกไอ้พวกนี้ไป เตือนความจำ นะครับทำงานตรงนี้ก็รู้เรื่องของความมั่นคงอยู่แล้วจนถึง นะครับเมื่อวานนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่เรามาเจอช่วงที่มันลมเข้าพอดี
ค่ะประสบความสำเร็จเพราะว่าเอ่อน้ำแรงมาก
ครับก็วันนี้ก็มาเยี่ยมทีมงานของคุณครูกี้นะครับซึ่งมาเตรียมความพร้อมในการซ้อมก่อนที่จะไปว่ายข้ามช่องแคบอังกฤษในกลางปีหน้านะครับ ก็ติดตามข้อมูลมาตั้งแต่ตอนเริ่มออกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น นะแล้วก็เตรียมการกับทางทางครูกี้แล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการเขื่อนและก็ทีมงานของป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ว่า เรา จะต้องหยุดภารกิจในการว่ายน้ำไปตอนประมาณตีสามของเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่ามีกระแสน้ำใต้ ทางด้านใต้เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จในหลายเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเราได้ประสบการณ์ ในการที่จะต้องไปว่ายน้ำในพื้นที่ที่มีกระแสน้ำแรงแล้วก็มีมีลมแรง สองก็คือประสบการณ์ในการประสานงานของจังหวัดเองนะครับว่าถ้ามีทีมที่เป็นระดับนานาชาติมาในพื้นที่เนี่ยเราจะดูแลความปลอดภัยเขาอย่างไรจะให้การสนับสนุนอย่างไรซึ่งทั้งทางเขื่อนศรีนครินทร์เองนะครับโดยทีมงานของท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็ได้สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับทางทีมมูลนิธิของพิทักษ์การมูลนิธิอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาในพื้นที่ก็ได้มาให้ความดูแลความปลอดภัยกับนักว่ายน้ำของเราหรือคุณครูกี้ของเรานะครับเพราะวันนี้คิดว่าสิ่งที่เราได้นั่นก็คือความประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าเราว่ายมาไม่ถึงจุดที่เราตั้งใจไว้เท่านั้นเองนะครับก็ จังหวัดกาญจนบุรีก็หวังว่า เราจะได้รับต้อนรับครูกี้และทีมงานอีกนะครับในเมื่อโอกาสอำนวยนะครับแล้วก็คิดว่าทีมอื่นๆที่อาจจะอยากเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำจะเป็นวิ่งหรือจะเป็นจักรยานหรือจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับทางจังหวัดกาญจนบุรีเรายินดีที่จะรับให้การสนับสนุนและยืนยันว่าเรามีความพร้อมในการที่จะดูแลความปลอดภัยของท่านตลอดเวลาครับ
เอ่อกาญจนบุรี มีภูมิประเทศที่ถ้าถ้าทาง ทางกีฬาหรือว่าคนที่ชอบความท้าทาย เป็นสิ่งที่ challenge มากสมควรจะมาที่นี่ภูมิภูมิประเทศภูมิอากาศแล้วก็ธรรมชาติคือเป็นที่หนึ่งเลยแถมบวกกับประวัติศาสตร์ที่มีประวัติศาสตร์ซ้อนกันหลายประวัติศาสตร์อันยาวไกลงั้นการมาไหว้ที่เนี่ยหรือการมาทำกิจกรรมที่เนี่ยหมายถึง เป็นการ รำลึกถึงแล้วก็ได้ชื่นชมธรรมชาติที่บางมุมที่เราไม่เคยเห็นเลย อยากให้ภาพตรงนี้เผยแพร่ออกไปให้มากขึ้นได้เห็นมุมมองกาญจนบุรีไม่ใช่มีแค่สะพานแต่มีธรรมชาติที่สวยงามมีป่า มี อาหารมีที่พัก มีทุกอย่างที่ดีหมดเลยอะค่ะ จริงๆแล้วทุกอย่างอะมันสำเร็จตั้งแต่เรา กล้าที่จะลุกขึ้นมาเริ่มนับหนึ่งแล้ว เราจะไม่นับสิบ บทสุดท้ายแต่ความงดงามคือจุดเริ่มต้นและท่ามกลางงั้นถึงท่ามกลางเนี่ยจะเดินไปไม่ถึงจุดหมายเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าเราคือผู้สำเร็จหรือไม่สำเร็จผู้ที่เป็นผู้สำเร็จอย่างแท้จริงคือผู้ที่กล้าเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาแค่นั้นเอง